การหมกมุ่นเรื่องการพนันขันต่อ การหวังรวยจากการพนันโดยที่ไม่ไปประกอบสัมมาอาชีพจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับพี่น้อง แล้วไอ้ที่บอกว่าการมีบ่อนคาสิโน การมีพนันออนไลน์ให้มันถูกต้องนั้นจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมันดีขึ้น ดูแล้วมันจะขัดแย้งกับผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน สิ่งนี้คือสิ่งที่เรามายื่นข้อเรียกร้องพวกเราหลายส่วนหลายคนที่ร่วมกันลงชื่อ รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ออกมาแสดงพลังนั้นห่วงใยต่อชาติบ้านเมืองในเรื่องนี้ หากวันใดรัฐบาลผ่านร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนี้ ก็เป็นการต้องนับหนึ่งในการที่จะขับไล่รัฐบาลชุดนี้ครับพี่น้องครับ เพราะหากปล่อยแล้วเราไม่ทราบได้ว่าหลังจากนี้รัฐบาลจะดำเนินการเรื่องที่เลวร้ายอีกหรือไม่